ล่าสุดเขายังปล่อยอยู่ที่เดิม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยห้าวันหกวันละ
อืม
หกวันติดละ
อืม
ครับก็ยังทรงอยู่กับที่อยู่แต่ว่ายังไงก็ตามเพื่อไม่ประมาทเนื่องจากว่าช่วงนี้ยังมีฝนตกอยู่ด้านบนไง
อืม ครับ
นะเพราะงั้นมวลน้ำก็อาจจะลงมาได้นะครับแต่ว่าสถานการณ์โดยรวมของอยุธยาตอนนี้เรายกคันกั้นน้ำตรงจุดที่เป็นเป็นจุดเปราะบางอะนะครับยกเกือบหมดแล้ว นะฮะก็ทยอยถ้าเกิดว่าปล่อยน้ำเพิ่มมาอีกเนี่ยก็ค่อยๆทยอยยกแต่ถ้าณตอนนี้ก็โดยประมาณนี้เนื่องจากว่า อย่างบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยท่านนายกสมทรงอ่ะเทศบาล นครเนี่ยนะครับท่านรองนายกกฤษเนี่ยนะครับท่านก็มาดูไว้ก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าตรงเนี้ยปีหกห้าก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เอ่อน้ำทะลักเข้ามาถ้าเราเห็นตรงแนวชายตลิ่งตอนนี้มันแตะแล้วใช่ไหมฮะก็ยกขึ้นมาอีกประมาณเมตรเศษ
อืม
นะครับเมตรเศษนี่ก็กันได้อีกเอ่อเนื่องจากว่าการปล่อยน้ำหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรเนี่ยต่อวินาทีเนี่ยเอ่อความสูงของน้ำก็จะประมาณสักยี่สิบเซนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็กันได้อีกประมาณไปถึงต้องถึง สองพัน นู่นนะนะครับงั้นก็ตอนนี้ก็ในส่วนของเกาะเมืองเนี่ย นะครับท่านนายกสมทรงท่านบริหารจัดการได้ได้อย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้ไว้วางใจได้ครับ
ครับในด้านของเรื่องประชาชนมองว่าเรื่องการท่องเที่ยวครับผมตอนนี้ท่านผู้ว่าอยากให้พูดถึงการท่องเที่ยวหน่อยครับผม
ขอบคุณมากตัวนี้ก็คือเอ่อตัวถนนที่เป็นถนนสายหลักนะยังไม่ได้รับผลกระทบเอ่อตอนนี้บ้านเรือนที่ท่วมอยู่เอ่อถึงแม้พระนครศรีอยุธยาจะท่วมอยู่ที่เจ็ดอำเภอนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนนอกคันกั้นน้ำโดยเฉพาะยิ่งที่อยู่ลุ่มต่ำเนี่ยริมแม่น้ำน้อยแล้วก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับได้รับผลกระทบ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่นอกคันกั้นน้ำนะฮะแต่ตัวถนนสายหลักเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นการเดินทางยังไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวกนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ที่พันห้าเนี่ยบางส่วนที่ริมแม่น้ำน้อยเนี่ยนะเขาก็ยังประกอบอาหารได้ที่ ชั้นบนนะฮะแต่ว่าถ้าสูงขึ้นมาอีกอันนี้ก็จะได้รับความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นแล้วแต่ไงก็ตามได้มีการเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวไว้กรณีที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกก็สามารถมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไปดูแลอยู่ตอนนี้เรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดศูนย์ด้วยกันนะครับก็เข้าไปดูได้การท่องเที่ยวตอนนี้ยังไม่ได้กระทบอะไรมากสามารถเดินทางได้สะดวกครับ โดยเฉพาะยิ่งก็จะมีปัญหานิดหน่อยก็คือเอ่อร้านค้าที่อยู่ริม แม่น้ำเนื่องจากว่าน้ำเขาท่วมขึ้นสูงโต๊ะที่เคยไปวางไว้ใกล้ๆริมแม่น้ำก็จะวางไม่ได้ต้องยกขึ้นมาสูงแล้วนะครับ เอานะ